ผมฝันในทุกๆ คืน และมัน เป็นฝันร้ายที่น่ากลัว ฝูงซอมบี้ ฝันร้ายที่เหมือนทั้งโลกกำลังตกอยู่ในนรก และผมผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนฝันร้ายนี้ ภารกิจหลัก กำจัดซอมบี้ให้หมดทั้งโลก รางวัล คืนสู่สภาพเดิม เป็นนักล่าที่มีชีวิตอยู่เพื่อกำจัดซอมบี้ทั้งหมด ทีนี้จะเริ่มยังไงดีล่ะ เฮ้ย พวกเวรเอ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อย่าบอกนะ แผ่นดินไหว เชี่ยเอ๊ย ภารกิจล้มเหลว เชี่ย นี่มันไม่ยุติธรรมเลย เมื่อคืนนี้ผมฝันร้ายอีกแล้ว นี่มันครั้ง นี่มันก็ครั้งที่เก้าสิบเก้าแล้วนะ น่าสงสารจริงๆ รู้สึกเหมือนเมื่อวานคุณยังนั่งร้องไห้ทำตาแบ๊วๆอยู่เลย โตขึ้นเยอะเลยนะนี่ หืม จิตแพทย์ชเวนาเย สองปีก่อน ฝันร้ายได้เริ่มขึ้นอย่างไร้สาเหตุ จุดจบความตายซ้ำๆซากๆของคนที่อ่อนแอ มันทำร้ายชีวิตของผมโดยสิ้นเชิง ผมแทบจะเฉาตายทั้งร่างและจิตใจ ผมเข้ารับการปรึกษาทางจิตแพทย์ในเรื่องนั้น นั่งลงสิคุณ เขารอรับคำปรึกษาเรื่องฝันร้ายของคุณใช่ไหมครับ เป็นฝันร้ายแบบไหนคะ ซอมบี้ของการรักษาของผมเริ่มขึ้นตอนนั้น การให้คำปรึกษา การเอ๊ะและการสะกดจิต แต่ฝันร้ายนั่นก็ไม่หายไปไหน คุณยังฝันร้ายเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมครับ ถ้างั้น อะไรครับ ถ้าคุณฝันแบบนั้นซ้ำๆอีก ช่วยเขียนมันลงไปในให้ละเอียดด้วยนะคะ และฉัน เอ๊ะ ฉันจะโฟกัสไปที่มันดู คุณหมอจะโฟกัสที่ความฝันของผม ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลย วิเคราะห์ให้ได้ว่าคุณทำไมคุณถึงไปที่ไหนไม่ได้ พยายามกำจัดมันให้ได้มากที่สุด แล้วเขียนมันลงไปนะคะ ห้องเก็บของคุณไปไหนนั่นได้ยังไง ที่นั่นอาจจะมีอาวุธที่มีประโยชน์เยอะ ใช่แล้ว มาทำในสิ่งที่เธอพูดกันเถอะ มันคืออาวุธ ผมทำมันลงไปแล้ว นั่นคือ เอ๊ะ และนั่นคือจุดเปลี่ยนของฝันร้ายของผม ฉันคิดว่ามันถึงขีดจำกัดของฉันแล้วค่ะ จะ คุณจะไปต่อคนเดียวในครั้งที่หนึ่งร้อยได้หรือเปล่า คุณก็รู้เหมือนที่ฉันรู้มนุษย์มีสปิริตมากกว่าซอมบี้อยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าที่นั่นก็ต้องมีคนที่คอยจะช่วยเหลือคุณอยู่ด้วย แต่คนพวกนั้นก็ไม่ได้สิ้น ไม่ไม่ได้หวังจะมีส่วนร่วมอีกต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่ความฝันก็เถอะ ผมเห็นแค่คนสองคนจะตายผมก็อยากเข้าไปช่วยเขาแล้ว นี่ผมยังไม่มีพลังที่สามารถปกป้องคนอื่นได้เหรอ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเป็นบ้าตายจริงๆก็ได้ ถ้าต้องเห็นมันซ้ำๆแบบนี้ ใช่แล้ว ความฝันที่เหมือนความจริง เขาช็อกจากการสูญเสียเพื่อนร่วมงานมากเกินไป นี่ก็ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วนะ เราไปหาเที่ยง เอ่อ เราไปหามื้อเที่ยงกินกันดีกว่า ฉันจะช่วยนายเอง มีคนมามากกว่าหนึ่งร้อยคน ที่เป็นทรัพยา เอ๊ย ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของมนุษย์งั้นเหรอ ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่เรียกมันว่าหมู่บ้านช่างฝีมือหรอกนะ ฉันหิวแล้ว เข้าไปเถอะ อา อร่อยจัง นะ เอ้ย เหี้ย นี่ลุง ทำไมถึงเอาแต่นั่งสับปะหกงแงแทนจะคิดเงินให้ฉันล่ะ ฉันจะได้ไปเดี๋ยวนี้